เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาทำการพูดถึงการ์ดที่กำลังจะเข้ามาใน patch level ร้อยนั่นเองนะว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนะฮะที่เราสามารถไปฟาร์ม หรือว่าสามารถไปหมุนกาชาแล้วได้รับมานั่นเองนะครับอ่ะโอเค มาดูกันเลยนะครับ มาดูที่ตู้เลยนะก่อนอื่นอย่างแรกเลยที่เราจะต้องรู้ก็คือเจ้าตู้ตรงนี้ครับ ตู้การ์ดฟ้าระดับสูงเนี่ยจะเปลี่ยนราคานะครับจาก สี่ร้อยแปดสิบ ใน patch Glass Helm เนี่ยพอเข้ามาเป็น patch level ร้อย patch อัลเดบารันเนี่ยก็จะกลายเป็น หกร้อย เหรียญในการหมุน หนึ่ง ใบนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถดองไว้ได้เตรียมตัวไว้ก่อนได้นะครับอ่าแต่เดิมเนี่ยของเราตู้ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยมันจะมีสูงสุดถึงแค่เจ้าสกายพิไทตรงนี้ใช่ไหมครับมังกรบินนะแต่ว่า patch หน้าก็จะเพิ่มมาอีกแถบหนึ่งตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะรวมถึงมีบางใบที่มันมีอยู่แล้วใน Glass Helm อย่างเช่นสติงม้าดำ Raydric Archer หรือว่าจะเป็น Injustice Skeleton Prisoner อะไรพวกนี้นะครับอันนี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว ห้า ใบนี้นะแต่ว่าการ์ดใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีแต่การ์ดเด็ดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทีละใบนะใบแรกนะครับ Evil Druid นะฮะตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ใส่อาวุธแล้วก็เพิ่ม Critical Damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ต้องลองถามเพื่อนๆที่เล่นสายคริว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันช่วยได้เยอะไหมหรือว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแล้วอย่าลืมว่า patch หน้าเนี่ยในส่วนของอาวุธและโล่รวมกันเนี่ยจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด ห้า ใบนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลอง balance ดูเพราะว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ใส่ได้ทุกช่องเลย ห้า ช่องจะใส่ ห้า ช่องเลยก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับอ่ะต่อไปอันนี้คาริสเบิร์กนะครับใส่อาวุธเหมือนกันตัวนี้จะเพิ่ม พี วี พี Final P Damage โบนัส หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือทำ damage ใน พี วี พี กายภาพเนี่ยแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็น Off พี วี พี เนี่ยเอาไปลง เค วี เอ็ม เอาไปลง จี วี จี หรือห้อง พี วี พี อะไรเงี้ยมันแรงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วใส่ทั้งหมด ห้า ใบก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวเฟนดาก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นของสายเวทเป็น พี วี พี Final M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับก็ใครเล่นสายเวทวิสาอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับเหมือนกันเนาะอันนี้คือในส่วนของอาวุธก็จะเพิ่มเข้ามา สาม ใบนะครับต่อไปเสื้อเกราะจะเพิ่มมา สอง ใบนะครับใบแรกก็จะเป็นน้องเต่าทองนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม พี วี พี Final P Damage Reduct สามจุดหก แล้วก็ พี วี พี การสถานะ สามจุดหก นั่นเองนะครับก็ดีเหมือนกันมันอารมณ์เหมือนแบบ ใส่เมอร์ฟี่อะไรเงี้ยเออแล้วมันใส่ได้สองใบอ่ะมันก็ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ต้านสถานะด้วยก็ถือว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากนะอ่ะต่อมาบาโทลี่บาโทลี่ก็จะคล้ายๆกับตัวเต่าทองนะเพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจาก P damage reduct เป็น M damage reduct สามจุดหก แทนแล้วก็การสถานะอีก สามจุดหก นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามองว่ามันก็ดีนะคือจะใส่สองใบอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเราใส่พวกการสถานะอย่างนี้เยอะๆเนี่ยอนาคตเราอาจจะถอดเงือกออกไปได้ใบหนึ่งหรืออาจจะได้สองใบอันนี้ก็ต้องลอง balance ตัวละครดูนะครับต่อไปการ์ดผ้าคลุมเพิ่มมาสองใบนะครับผ้าคลุมเนี่ยเหมือนกับเสื้อเกราะเป๊ะๆเลยคือกันอ่า P damage reduct ใน พี วี พี สามจุดหก แล้วก็กันสถานะ สามจุดหก Wanderer ก็ สามจุดหก เป็นกันเวทแล้วก็อ่า กันสถานะ สามจุดหก คือเอาง่ายๆว่าเจ้าเต่าทองกับพังเนี่ยความสามารถเหมือนกันแค่คนละส่วนนะเสื้อเกราะกับผ้าคลุมส่วนอ่า บาโทลี่กับวันเดอร์เลอร์ก็ความสามารถเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันแค่ใส่คนละส่วนนั่นเองนะคืออนาคตถ้าเราเล่นสมมุติเล่นพระเราอาจจะใส่สี่ใบนี้เลยก็ได้นะเสื้อสองผ้าคลุมสองและรองเท้าก็ไปใส่การ์ดเลือดแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องลอง balance ตัวละครดูนะเพราะว่ารองเท้าใน patch ต่อไปเนี่ยไม่มีเพิ่มมาสักใบเลยนะครับในส่วนของการ์ดฟ้านะครับเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นของ patch กราสเทนเนาะที่มันมีอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถไปหาได้แล้วใน patch นี้นะครับที่เหลือนะฮะอีกทั้งหมดเนี่ยแปดใบนะฮะจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ boost damage โดยรวมที่ดีมากๆนะครับใบแรกนะครับก็จะเป็นตัว Alarm นะครับซึ่ง Alarm เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ไร้ธาตุให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ส่วนหัวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดหัวคุณเนี่ยมีสองรูทุกชิ้นเนี่ยจะใส่ Alarm ได้ทั้งหมดเนี่ยหกใบนะครับอ่าใส่ Alarm ได้หกใบก็หมายความว่าจะเพิ่ม damage ไร้ธาตุไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้คือโคตรเยอะใครเล่นแบบพวกพ่อค้าสไนนกหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะแรงขึ้นมากๆพอสมควรแต่ยังไงอันนี้ก็ต้องลอง balance ดูเราอาจจะไม่ได้ใส่หกใบอาจจะต้อง balance กับพวก P damage M damage อะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ก็เป็นการ์ดใส่หัวเหมือนกันก็จะเพิ่ม damage ธาตุพิษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับพวกสาย assassin อะไรพวกนี้นะก็ใส่ได้ทั้งหมดหกใบเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Clock นะฮะอันนี้จะเพิ่มธาตุ Holy นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็เหมาะกับพวก Priest นะครับที่เล่นสาย Holy หรือว่า อาชีพอื่นที่ off Holy ใช้ธนู Holy อะไรเงี้ยก็จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้หกใบนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Clock Tower Manager นะครับตัวนี้จะเพิ่มธาตุ Ghost นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะกับ Wizard นะครับคลาสสามเนี่ยก็จะมี skill ธาตุ Ghost ที่มันไร้หลอดอะไรพวกนี้ด้วยก็จะทำให้แรงขึ้นเหมาะกับคนที่เล่นเน้นพวก Ghost เน้นพวกนาปาล์มอะไรพวกนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตามนี้นะครับเป็นส่วนหัวนะ แล้วก็ส่วนประดับนะครับส่วนประดับก็เพิ่มอีกสี่ใบก็จะเพิ่มเป็นดินน้ำลมไฟนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุดินครับหนูแครมนะก็อาจจะเหมาะกับคนที่เล่นธาตุดินเป็นหลักนะฮะแล้วก็ไฮดรานี่ก็จะเป็นไฟ นะครับอ่าแล้วก็ตัว Dark Flame เนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็เจ้าสาวแส้เนี่ยก็จะเป็นธาตุลมนะอย่างเช่นวิสาดคาทาโร่อะไรเงี้ยที่ธาตุลมแรงๆผ่าแรงๆเงี้ยก็ใส่ใบนี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะแล้วก็ใส่ได้ทั้งหมดหกใบนะเพราะว่าประดับสองข้างใช่ไหมครับแล้วก็ทาริสอีกหนึ่งก็ใส่ได้หมดเลยนะแต่อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องใส่หมดก็ได้อันนี้แล้วแต่เราในการ balance ได้เลยนะและนี่ก็คือการ์ดฟ้าทั้งหมดนะฮะที่จะเข้ามาใน patch level ร้อยนะฮะถือว่ามีแต่การ์ดดีๆทั้งนั้นนะในมุมมองผมนะเพราะว่าอ่ะการ์ด พี วี พี ก็มีป้องกันใน พี วี พี ก็มีการ์ดสายคีก็มีเพิ่มคี dam แล้วก็การ์ดธาตุเนี่ยก็คือมาทั้งหมดแปดธาตุก็คือมา support ทุกอาชีพอยู่แล้วดินน้ำลมไฟ Holy ไร้ธาตุ Ghost แล้วก็พิษก็คือครบเลยนะก็เรียกได้ว่า มีให้สำหรับทุกอาชีพนะไม่ต้องน้อยใจไปนะครับโอเคนะก็ถ้าเกิดใครมีความเห็นยังไงนะคิดว่าเฮ้ยการ์ดใบนี้ใส่สองใบใส่ห้าใบใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเล่น combo กับการ์ดเก่าๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็มาศึกษาข้อมูลตรงนี้นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ